นี้ท้องถิ่นนะครับ คนขับก็ต้องท้องถิ่นด้วย
ท้องถิ่นยางเดิมครับ
อ่าแต่ละคันนะครับ
สามรอบสนามครับเอาไว้หกคันครับ
เอาไว้หกนะครับ มึงอยู่ในหกได้เข้าไปรอบชิงชนะเลิศแน่ ชอบใครเชียร์ใครนะครับดูเอา เอาเลย อ้าวไม่ติด เอาไปใหญ่เต๋อเชียร์ดูติดยังยักหน้าด้วยพี่กอ สามรอบสนามด้วยกันเอาไว้หกคันนะครับออกมาทั้งหมดสิบสองคัน ทะยานมาแล้
เอ้ยนำเว้ยเอ้ยเอ้ยนำ
ว มาก่อนได้ก่อนมาหลังก็เดี๋ยวก็ตามไป
เอาว่ะ เอาว่ะมาว่ะ
นะครับท้องถิ่นวัยรุ่นของเราท้องถิ่นยางเดิมมาเดินเดินด้วยอำนาจจะเป็นหนุมานขึ้นฝุ่นจะมีหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย เอ้ยนำว่ะเอ้ยเอ้ย เท้าเดิมเว้ยประเท้าเดิมคัดเท้า
สีส้มครับสีส้ม
ส้มครับ
เอ้ยเบาเบาเบา
มา ตามไปตามไปตามไป
เอ้ยเอ้ย
ตามไปตามไป
เร็ว เฮ้ยเบาเบาเฮีย
มาเลย มาเลยโอ้โห โอ้โห
โอ้ยนำเว้ย
รอบที่หนึ่งผ่านไป
สามรอบเท่านั้นครับสามรอบเท่านั้นเอาไว้หกคันครับ
ใช่เอาเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
เอาว่า เท้าเดิมคัดเท้า
ขับให้ดีมีรางวัลขับให้ดีมีรางวัลกลุ่มหลังไม่แน่ไม่นอนแต่ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่นี่เกาะกลุ่มกันมา
ต้องผ่า เอ้ยเบาเบาเบา
หนึ่งสองสามสี่เบาเบาเพื่อนบอกให้เบาเบาจิ๊กจ๋อเบา กูบอกให้เบาเนี่ยครับเดี๋ยวรถแม่กูจะพังหมด อ่า
เอ้ยโอ้โหดูมันโดด
มาดูที่ห้าที่หกนี่ครับเจมเม่จะชิงที่หกใจยักษ์พ่อเส้นได้หรือเปล่าแม่ไม่แซงแต่จะจะแซงได้ยังไงนะครับ เข้าสู่รอบ
ดอดให้หมดทุกตัว
ขันไว้แน่นว่าขนาดดูขนาด
ไม่มีรุดรอบนี้
ดูที่จะรักได้แบบ
บังลมยางเดิมโอเพ่น
บังลมยางเดิมโอเพ่น
เอาละ
ใครจะเข้าเนินไหน
ไป
ส่งเข้าประกวดหนึ่งคัน
ก่อนครับเนินนี้เปล่ากำนัน
เดินตรงตรงนี้เหรอ
เนินตรงนี้เหมือนเดิมโอเค
อ่า
thank you
thank you แปลว่าขอบคุณ
เพราะว่ามันมีรางวัลนะครับ
โอ้โหพร้อมจะทะยานพร้อมจะทะยานออกมาแล้ว
เอาแล้วใครจะได้รางวัลครับใครจะได้รางวัลดูกันครับดูกันครับเส
เอาเลยเว้ย ดู เสียบโค้งแรกีได้โค้งแรก
ยบโค้งแรก ระวังกันนิดหนึ่งโค้งแรก
เข้าไปแล้วสองฟอร์มแล้วหนึ่ง
เอาแล้วครับ
ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาไปต่อ
ใครจะได้รางวัลครับใครจะได้รางวัลครับเนินนี้ครับเนินนี้ครับ
รับรับรับ เอาเลยเว้ยเดินนี้มาดิเจ๊ เฮ้ยไปดิ
เอาครับดูครับเบอร์อะไรครับนี่ครับ
ดูสอง
เอาครับแอนเบอร์ เจ็ดครับ
โดนแซงไปแล้ววะ
ถึงรอบผ่านไปไวเหมือนโกหก
จ้า
เป็นกำลังใจให้ไลน์แมนด้วยนะจ๊ะ มาแล้ว อะไรอยู่นี่เยอะครับ
สบายใจได้ครับมาอยู่ที่นี่นะครับของที่บ้านนี่ปล่อยได้เลยขโมยอยู่ที่นี่ทั้งหมด
<laughs> รุ่นสุดท้ายมาชมกันครับมังกรเพนรุ่นชาวบ้านนะครับ
ทีมถอยเลยทีมถอยหลังหน่อย
ไปเลยไป ไป ไป
รุ่นสุดท้ายท้ายสุดครับ
มาดูกันเลย
เอาครับบังลม
ระวังนะครับผู้ชมระวังนะ
ซุปเปอร์คัพท้องถิ่นยางเดิมซุปเปอร์คัพท้องถิ่นยางเดิม มาแล้วครับ
มาครับ ยี่สิบสอง
ผิดหวังมาจากหนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยยี่สิบสองวันนี้มันมาขับเองเลยเฮ้ย อ่า
เอาครับ ใส่ให้เต็มที่ครับ
ยี่สิบสองนี่
พักรถหลังพักรถ
ลูกชายลีเชฟเพิ่งจะแต่งไปหมาดๆแรงยังดีอยู่เลยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว ที่ห้าที่ห้า
อ่า อ่า
ล้มมาแล้วครับ
นี่เอามานี่ครับเบอร์ยี่สิบสองนี่ ลูกชายลีเชฟเพิ่งจะแต่งงานไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วป่ะ
หนึ่งกับสี่แล้ว
ครับ
อ่าใช่ หลังจากแต่งก็ไม่ได้ขี่ทางนู้นเลย
ครับ
ซ้อมรถอย่างเดียว
จ้า
คืนนี้ถ้าได้แชมป์ไปกันนำถ้วยแตก
จ้า
อ่า ขับดีขับดีขับดีเออดีดีลูกแม่ขับกันมีมารยาทครับเออนุ่มครับดีครับเออ อ้ออ่า อ่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตูดเอา
มา อร่อยอร่อยอร่อยทุกคัน
ความพยายามอยู่ที่ไหน
สามแล้ว
กู้ภัยครับกู้ภัย
นะครับ
สามด้วย
ความพย
กู้ภัยดูตรงนั้นด้วย
กู้ภัยครับ
กู้ภัยดูนั้นด้วยมีคนเจ็บ
ครับ
ล้มอยู่ครับ
ไม่เป็นไรมากครับ
เป็นไรมากไหม
ไม่เป็นไรมากครับอ่า ผมเดาเอา
เท่าไรแล้ววะ
ระวังนะครับระวังคนกู้ภัยนะครับแล้วไปเขาจะไม่ให้กู้อยู่อีกต่อไป เฮ้ยนำมาแล้วจิโก อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาเฮ้ย เบาเบา
อ่า เดี๋ยวเวลาเหลือยังมีใครคล่องอีกไหม
นอนอยู่นะครับ น่าจะมีที่สองแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ไม่เป็นไรเนาะ
บังลมยางเดิม
ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วยรถก็ดูคนด้วยนะครับ โอ้โหนำนำยาวนำนานนำโด่งเลย
ไอ้ฟินมันอย่าโลกอย่างเดียว
เบาเบาเบา
กลัวมันจะล้ม
เออ
อยู่สองแล้วมันอ่ะ
เออ ไป ดี ดี
กลัวมันจะล้ม
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วไป ค่อยๆเออ แต่คืนนี้ต้องไปขี่เมียอีกมาแล้วเพิ่งจะแต่งด้วยคันนำเนี่ย
ชอบเลยเว้ยโค้งนี้ สวนไปไหนวะเนี่ย
เอาไปแล้วนะครับที่เบอร์ยี่สิบสอง
ระวังก่อนถึงงาน ครับก่อนเนี่ยใต้ถึงวันงานแล้วนะครับ อันนี้ตรงนี้ครับตรงที่ เอ่ออะไรก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ย ก็จะว้าวุ่นหน่อยนะครับ ไล่รถ แต่คันนี้ก็เป็นเครื่องประวานนะครับ เครื่องประวาน แปลงคาโบสายบังลมครับ อาบูเอ็มโปครับ แปด